ที่ทุกท่านนะคะร่วมกันเป็นเจ้าภาพค่ะนะคะ ตอนนี้เรานำน้ำแดงไปใส่ถังไว้แล้วนะคะหยิบรับประทานได้เลยนะคะ ทุกท่านขอบคุณนะคะที่ได้เปิดฝาให้เรานะเราคุณค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่วัดเขาช่องลมนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี วันนี้ไม่ได้มารีวิววัดนะครับแต่จะมา พามาดูเลขเด็ดครับผม
ดูนะคะ สีแดงตรงนี้นะคะมีไว้สำหรับดูตัวเลขเวลาเราจุดธูปขอหวยกันค่ะทุกท่านขอบคุณค่ะ
จากว่านะครับส่วนใหญ่นะคนที่มาครั้งแรกจะได้รับเมตตาจากปู่เวทค่อนข้างเยอะนะครับนะครับพ่อสักเหรียญติดไว้นะครับติดทุกวันด้วยนะครับได้ทุกวันแปดวันเก้าวันติดกันวันที่สิบนอกจากเขาไม่ได้หวยนะครับเขายังจะหาโอกาสเพราะอย่างพุทธินะครับเจ้าตัวบอกไว้เลยนะครับว่านะครับติดทางสัญญานะครับยังของปู่อยู่นะครับผมเห็นหลายคนหลายท่านนะครับก็มีนะครับมีแบบติดทางสัญญานะครับเขาก็ไปทวงของเขาเองนะครับไปทวงของเอาวางกระจายกระจายไว้ก่อนนะลูกนะนะครับเชิญได้เลยครับขนมรังผึ้งครับไปทานขนมรังผึ้งกันตรงที่เดิมจุดเดิมนะครับข้างลอตเตอรี่นะครับมีขนมรังผึ้งนะลูกนะนะครับเชิญได้ ก่อนจะเปิดกล้องเสร็จขนมหมด
ที่นี่ผู้คนก็จะนิยมมา กราบท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ขอบพระคุณนะครับไปทานกันลูกนะครับไปลองท้องกันหน่อยนะครับ
ก็บ่งบอกถึงบารมีของท่านเป็นอย่างดีนะครับผู้คนเยอะก็แสดงว่ามีบารมีมากนะครับ
โยมไร ยิ้มหน่อยสิจ้า หน้ามุ้ย คนเยอะหารับได้แต่หารับนี่ขึ้นแรงนะครับบอกเลยนะนะครับหารับขึ้นแรง แจนะครับของหล่นไว้นะครับรบกวนเอามาให้พระด้วยนะครับเดี๋ยวอาตมาจะ
วัดนี้จะอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนที่ครูหมูอยู่นะครับ ก็ ไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรก นะไม่นึกว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะครับ อุตส่าห์เลือกวัดที่ น่าจะไม่เป็นที่ยอดนิยม
ครับผมก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับทุกท่านทุกคนนะครับใครมาครั้งแรกจะเข้าวัดเข้าโบสถ์จะ
<laughs> เราเคยได้ยินชื่อนะครับแต่ไม่นึกว่าจะ อลังการขนาดนี้นะครับ
หล่นหายนะครับเราก็จะให้เปิดมือถือให้ดูนะครับใส่รหัสนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับที่ว่าเขียนบนหน้าผากอะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ใครรู้ช่วยให้คำ แนะนำด้วยนะครับ จานหัวเหรอไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ
อ๋อ
นะที่ว่ามี
ของเขาผู้หญิงนะกระเป๋าสตางค์ของใคร
รอยเขียนบนหน้าผากอ่ะ
ขอบคุณนะคะ เจ้าหน้าที่ของเรา
ก็จะมีคาถา
น้องบอมนะคะ ที่เก็บมาให้นะคะแล้วก็ประกาศส่งคืนเจ้าของเรียบร้อยนะคะ
บูชาพระราหู นะครับ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ
เธอที่นั่นตรงนี้
สำ ท่านใดนะคะที่จะแลกแบงค์ย่อยนะคะรบกวนนิดนึงนะ ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่มีคนเดียวมานี่เลย
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อนะครับ
แบงค์พันเข้าแถวนี้ค่ะแบงค์ห้าร้อยเข้าแถวนี้นะคะ
นะ ที่นี่ผู้คนเยอะมากนะครับครูหมูเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับถ้าเกิดว่าคนเยอะแสดงว่านะท่าน มีบุญญาบารมีมากจริงๆนะครับ
รอสักครู่นะลูกนะก็เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็กำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นเดินไปหยอดตู้แล้วหยิบขายได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ดูเอาเนาะดวงไผ่หมานมั่นเด้องวดนี้เด้อ